เปิดขุมทรัพย์ใหญ่แอ๊ดคาราบาว เรียกได้ว่าสำหรับคุณแอ๊ดคาราบาว กลายเป็นอีกหนึ่งศิลปินบุคคลสาธารณะชื่อดังที่กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง โดยคุณแอ๊ดคาราบาว หรือว่าคุณยืนยงโอภากุล นักร้องนักแต่งเพลงเพื่อชีวิต แล้วก็เป็นนักธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังในเครือคาราบาวกรุ๊ปอย่างน้อย 4 แห่ง ได้แก่บริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัด โดยถือหุ้น 7.05% ของทุนจดทะเบียนทั้งหมด บริษัทตะวันแดง DCM จำกัด บริษัทเอเชียแปซิฟิกรัสจำกัด และบริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละกิจการของน้าแอ๊ดคาราบาวเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ขณะที่ข้อมูลในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ระบุว่า บริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดหรือว่า CBG ณ วันที่ 7 เมษายน 2560 มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด 64,250 ล้าน โดยนายยืนยงโอภากุลถือหุ้นในบริษัทมาเป็นลำดับที่ 3 ด้วยกับจำนวน 70,480,000 หุ้น ซึ่งน้าแอ๊ดเนี่ยก็ไม่เคยอวดอ้างตนเองเลยว่าเป็นเจ้าสัวหมื่นล้านแต่อย่างใด ยังคงเป็นนักร้องเพื่อชีวิตสร้างสรรค์ผลงานเพลงให้แฟนๆ ได้ฟังอยู่ตลอดมา ถึงแม้ว่าจะรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแล้วก็ตาม